ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ กำลังเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังจะผ่านที่กั้นนะครับทางด้านใต้นะครับของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY 5215 นะครับ ผ่านสะพานเกือกม้านะครับ หลังวัดท่ามะเดื่อนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ